จะพาไปเลือกตั้งกันนะ เบอร์ 1นะจ๊ะคนที่ท่านรอคอย รุ่งปรีชาเขาช่างดีไม่น้อย ไม่มีท้อถอยพร้อมทำงานทุกวัน เบอร์ 1คนนี้นั่นไง เราต้องออกไปเลือกนายกช่วยกัน เลือกเบอร์ 1เลือกคนทำงาน พัฒนาหมู่บ้านให้เจริญก้าวไกล เจอหน้าทักทายก็ยิ้ม ทำงานเป็นทีมซื่อสัตย์โปร่งใส รุ่งปรีชาคนนี้นั่นไง เบอร์ 1จำไว้อย่าลืมกันเชียว บัตรสีเหลืองบัตรเลือกนายก เบอร์ 1นำโชคกาได้เบอร์เดียว เลือกสทในบัตรสีเขียว อย่าลืมกันเชียวชาวป่าแดดบ้านเรา เบอร์ 1ไม่มีโกหกเลือกเป็นนายกช่วยกันบอกต่อ พร้อมทีมสทพี่น้องแม่พ่อออกไปช่วยกัน เบอร์ 1ไม่มีโกหกเลือกเป็นนายกช่วยกันบอกต่อ พร้อมทีมสทพี่น้องแม่พ่อออกไปช่วยกัน เจอหน้าทักทายก็ยิ้ม ทำงานเป็นทีมซื่อสัตย์โปร่งใส รุ่งปรีชาคนนี้นั่นไง เบอร์ 1จำไว้อย่าลืมกันเชียว บัตรสีเหลืองบัตรเลือกนายก เบอร์ 1นำโชคกาได้เบอร์เดียว เลือกสทในบัตรสีเขียว อย่าลืมกันเชียวชาวป่าแดดบ้านเรา เบอร์ 1ไม่มีโกหกเลือกเป็นนายกช่วยกันบอกต่อ พร้อมทีมสทพี่น้องแม่พ่อออกไปช่วยกัน เบอร์ 1ไม่มีโกหกเลือกเป็นนายกช่วยกันบอกต่อ พร้อมทีมสทพี่น้องแม่พ่อออกไปช่วยกัน พูดถึงเข้าถึงพึ่งได้พร้อมมารับใช้ทำงานได้เลย เรื่องของกินเบอร์ 1ไม่เคย ไปเลือกกันเลย ชาวป่าแดดบ้านเรา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะจ๊ะ ไปช่วยกันกาช่วยกันรวมพลัง เลือกคนที่ทำงานจริงจัง ไม่มีผิดหวังเลือกเบอร์ 1ดีดีเบอร์ 1ไม่มีโกหกเลือกเป็นนายกช่วยกันบอกต่อ พร้อมทีมสทพี่น้องแม่พ่อออกไปช่วยกัน เบอร์ 1ไม่มีโกหกเลือกเป็นนายกช่วยกันบอกต่อ พร้อมทีมสทพี่น้องแม่พ่อออกไปช่วยกัน เบอร์ 1ไม่มีโกหกเลือกเป็นนายกช่วยกันบอกต่อ พร้อมทีมสทพี่น้องแม่พ่อออกไปช่วยกัน
เบอร์ 1ต้องมาที่ 1
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ